สวัสดีครับ ผมนายสุรธัช เพียรประสิทธิ์นะครับ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ วันนี้จะมานำเสนอการเขียนแกนคอหมุนจักรยานนะครับ ครับผมเรา extrude นะครับ front plane โดยการเขียนวงกลมนะครับ ที่มีส่วนร่วมส่วนร่วมกัน สอง อันนะครับผม เราใช้คำสั่ง Smart Dimension กำหนดขนาดนะครับ โดยให้วงนอกเท่ากับ ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับ มาให้ให้วงใน
คลิปคนอื่นมันไม่มีตีเลย คลิปท็อปมันมีแม่งเช็คอะ
เท่ากับ สิบมิลลิเมตรนะครับผม แล้วเรากดถูกต้องนะครับ ไปคำสั่ง extrude นะครับ ทำการ extrude ไป หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับผม ครับผม กดถูกต้องนะครับ เราใช้คำสั่ง chamfer นะครับ เพื่อลบมุม ตรงนี้ครับ
ได้แดงแบบเนี้ย ไม่มีความสำคัญ
สองมิลลิเมตรนะครับ มุมเอียง สี่สิบห้า องศา ถูกต้องนะครับ เราก็จะได้แกนคอหมุนจักรยานนะครับผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ